คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เริ่มต้นช่วงเวลาแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับอ้าวล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้า มกราคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่การงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานนะครับทำให้หลายๆอย่างอาจจะดูไม่ชัดเจนดูไม่แน่นอนและยังมีความผันผวนในเรื่องงานครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานจะวุ่นวายนะครับพอสมควรเลยทีเดียวเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีเรื่องวุ่นๆในเรื่องของการทำงานและอาจจะต้องจัดสรรระบบระเบียบการทำงานของตัวเองให้ลงตัวในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้า มกราคมนี้ครับในเรื่องของการทำงานนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนมีไพ่สองเหรียญไพ่สองเหรียญจะพูดถึงการจัดสมดุลนะครับในเรื่องของการงานกับเรื่องอื่นๆนะครับเช่นสมดุลในเรื่องของการทำงานกับการใช้ชีวิตนะครับหรือบางคนก็จะเป็นในเรื่องของสมดุลการทำงานกับความรักความสัมพันธ์ก็เป็นได้เช่นกันครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายไพ่ราชาแห่งถ้วยนะครับตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึง ช่วงเวลา หนึ่ง จนถึง สิบห้า มกราคมนี้ คนเกิดวันพุธกลางคืน มีไอเดียดีๆ มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆนะครับ หรือว่าในขณะเดียวกันก็เรียกได้ว่างานที่ทำอยู่ก็ประสบความสำเร็จ และเป็นช่วงเวลาที่ความสำเร็จนั้นจะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อๆไปนะครับ ในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่บางคนอาจจะคิดวางแผนการทำอะไรหรือว่ามีอะไรเป็นของตัวเองอย่างจริงๆจังๆสักทีนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเคยคิดหรือว่าตั้งใจไว้แล้วยังไม่ได้ลงมือทำ หนึ่งจนถึง สิบห้า มกราคมนี้จะมีโอกาสดีๆนะครับ หรือว่ามีจังหวะเหมาะๆให้ได้เริ่มต้นลงมือทำ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการทำควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่นะครับ บางคนก็เป็นลักษณะของการออกมาทำอะไรเป็นของตัวเอง มีอะไรเป็นของตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับ ไพ่แปดคทาจะพูดถึงจังหวะชีวิตในเรื่องงานจะก้าวกระโดดครับ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการโยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มกราคมนี้ ใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานย้ายงาน จะมีข้อเสนอดีๆนะครับ หรือว่ามีคำแนะนำดีๆนะครับ เรียกได้ว่ามีโอกาสเหมาะๆก็ว่าได้เข้ามาครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจนั้นเติบโตครับ และก็เรียกได้ว่าเป็นการเติบโตที่ขยับขยาย และการขยับขยายนั้นก็สร้างผลกำไรนะครับ หรือว่าสร้างผลตอบแทนที่ดีกลับมา เรียกได้ว่าจะลงทุนอะไรนะครับ หรือว่าลงมือทำสิ่งใดในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มกราคมนี้จะสำเร็จได้ด้วยดีครับคนเกิดวันพุธกลางคืนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังครับ คือในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ถ้าใครที่กำลังตั้งใจจะเซ็นสัญญานะครับ ในเรื่องของการเจรจาธุรกิจนะครับ หรือว่าทำสิ่งใดเป็นลายลักษณ์อักษรต้องตรวจทานในเรื่องของเอกสารให้ดี ระวังความผิดพลาดบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว จะทำให้ธุรกิจของคุณนั้นเจอกับปัญหาหรือว่าความยุ่งยากใจได้นะครับ ส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายจะดีครับ ค้าขายดีมีกำไรนะครับ มีออเดอร์เยอะ มีคนสั่งสินค้าเยอะนะครับ แต่ต้องระวังในเรื่องของกระแสเงินสดนะครับ ในมือนะครับ ระวังจะหมุนเงินไม่ทันนะครับ หรืออาจจะเรียกได้ว่าอาจจะวางแผนผิดพลาดแล้วทำให้การเงินมีปัญหาได้ ขายดีจริง แต่ ทุนยังไม่คืนกลับมาต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ ใน เรื่องของคนที่นะครับเป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมากันบ้างต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานดีครับและบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะลงมือทำอะไรอย่างจริงๆจังๆมีธุรกิจหรือว่ามีกิจการเป็นของตัวเองทำควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่บางคนก็เรียกได้ว่า จับงานใหญ่บางคนก็อาจจะเริ่มต้นจากเล็กๆแต่ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากธุรกิจขนาดไหนจะสำเร็จได้ด้วยดีเป็นก้าวแรกที่ดีของคุณในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมนี้ครับส่วนใครที่ทำงานประจำจะเป็นช่วงเวลาที่การงานโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องงานอาจจะมีช่วงเวลาที่อาจต้องเดินทางไกลไปเจรจาติดต่องานไปประชุมงานนะครับหรือบางคนก็เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศต้องบอกว่าจะเป็นจังหวะดีๆจังหวะเหมาะๆให้ได้เดินทางไปครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายส่วนเรื่องที่ต้องระวังครับคือต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารการประสานงานกับผู้อื่นระวังในเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาดแล้วทำให้งานมีปัญหาระวังในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาต่างๆระวังเกิดความผิดพลาดให้งานของคุณนั้นเสียหายได้นะครับรวมถึงระวังคนอื่นเอาความเดือดร้อนมาให้หรือต้องร่วมรับผิดชอบในเรื่องของความเดือดร้อนที่เราเองอาจจะไม่ได้เป็นคนก่อครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายงานเราดีจริงงานเราเด่นจริงและก็เรียกได้ว่าสำเร็จในการงานที่ทำจริงแต่อาจจะต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีสติรอบคอบมีเอกสารมีลายลักษณ์อักษรเป็นที่ยืนยันนะครับอย่างน้อยๆก็โปรเทคตัวเองไว้ได้ส่วนหนึ่งครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับถ้าใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมนี้นะครับสมัครงานหางานจะมีเกณฑ์ได้งานครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ หนึ่งจนถึง สิบห้า มกราคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนมีไพ่ The Star ดวงดาวแห่งความหวังครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเมื่อไรเราจะพูดถึงแนวโน้มทางการเงินที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ เป็นช่วงเวลาที่การเงินดี การเงินคล่องตัว ใครที่มีปัญหาในเรื่องเงินในช่วงเวลาที่ผ่านมา หนึ่งจนถึง สิบห้า มกราคมนี้ สถานการณ์การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นครับ ไพ่ราชินีแห่งเหรียญครับ ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย เป็นไพ่ที่นำพลังงานด้านบวกมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนในเรื่องเงินนะครับ เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง รายได้จากช่องทางใหม่ๆ โอกาสดีๆในเรื่องเงิน ลงทุนอะไรไป ลงทุนอะไรไว้ จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย รวมถึงใครที่กำลังตั้งใจจะเพิ่มเติมทรัพย์สินให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถ มีเกณฑ์จะสมหวังสมใจครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับไพ่ราชาแห่งถ้วย จะพูดถึงการเก่งหาเงินฉลาดหาเงินครับ เรียกได้ว่าหยิบฉวยจังหวะหยิบฉวยโอกาสที่เข้ามา แล้วเปลี่ยนแปลงเป็นเงินเป็นทองได้ เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าหาเงินเก่งแต่เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ครับ บางครั้งก็ใช้เงินตามอำเภอใจ ใช้เงินแบบไม่ยั้งคิด เรียกได้ว่าการเงินรั่วไหลได้ต้องระวังให้ดีนะครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างดีกว่า ว่าหนึ่งจนถึง สิบห้า มกราคมนี้ ดวงโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางคืน หนึ่งจนถึง สิบห้า มกราคมนี้ต้องบอกว่าดวงโชคลาภเด่นมากครับ มีไพ่ The Empress ไพ่ The Alchemist และยังมีไพ่ราชินีแห่งจันทร์นะครับ ไพ่จักรพรรดินี ไพ่ผู้ยังรู้ดินฟ้านะครับ ที่จะพูดถึงการมีโชคลาภจากช่องทางหรือจากโอกาสที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนครับ ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีแห่งความอุดมสมบูรณ์จะนำพาสิ่งดีๆมาให้นะครับ และเมื่อถามถึงเรื่องของโชคลาภจะพูดถึงการมีโชคดีเข้ามาครับ โชคลาภจะมาจากสตรีมีครรภ์นะครับ หรือความฝันลางสังหรณ์ลางบอกเหตุ สัญชาตญาณคนเกิดวันพุธกลางคืนจะนำพาโชคดีมาให้ครับ เคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ให้ทำบุญหรือว่านะครับอนุเคราะห์สตรีมีครรภ์หรือว่าอาจจะทำบุญนะครับกับ บ้านเด็กกำพร้าหรือว่าเด็กด้อยโอกาสก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนได้ดีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกว่าเรื่องของโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามกุศลที่แต่ละคนได้ทำมาแตกต่างกันไปตามรายละเอียดดวงชะตาครับบางคนมีโชคลาภก้อนเล็กบางคนก็มีโชคลาภก้อนใหญ่และบางคนอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่โชคลาภจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของคุณแต่อย่าท้อใจไปครับขอให้เราหมั่นทำความดีหมั่นสะสมบุญบารมีเริ่มต้นง่ายๆจากการคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียมก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายได้ดีครับดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมนี้ดวงสุขภาพของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเรื่องที่อาจจะ ต้องเตือนกันนะครับไพ่สองคทาจะพูดถึงการเตือนให้ระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตที่อาจจะไม่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีอย่าให้อะไรหนักไปอย่าให้อะไรเบาไปเช่นอาจจะเคยออกกำลังกายแล้วก็อาจจะปาร์ตี้หนักไปนะครับต้องระวังให้ดีหรือบางคนอาจจะทำงานหนักหากโหมงานข้ามปีก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะครับไพ่อัศวินแห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุและการเดินทางนะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับคิดถึงเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนอย่ารีบร้อนอย่าประมาทครับไพ่แปดถ้วยก็เช่นเดียวกันนะครับจะเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยจากการเดินทางครับดวงชะตาสุขภาพในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมนี้นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องดูแลสุขภาพให้ดีและมีสติในการใช้ชีวิตให้มากนะครับคิดถึงความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วหากมีคนอื่นนะครับซึ่งอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับเราหรือว่าอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเราเดินทางไปกับเราเราก็ต้องคิดถึงความปลอดภัยของเขาซึ่งเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เรารักห่วงใยเพราะฉะนั้นเราเองต้องยิ่งไม่ประมาทครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับวันหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมนี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนความรักดูจะไม่สดใสครับเริ่มกันที่ไพ่สิบคทาซึ่งพูดถึงความรักความสัมพันธ์นั้นทำให้หนักอกหนักใจเครียดหรือว่ามีความกังวลนะครับบางคนก็เป็นลักษณะของการเจอกับเรื่องไม่สบายใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะพูดถึงอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันครับไพ่ห้าคทาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆที่กำลังจะเข้ามานะครับไพ่เก้าดาบจะพูดถึงความทุกข์ใจและอาจจะทำให้คุณนั้นต้องหลั่งน้ำตาครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับต้องบอกว่าไพ่ห้าคทาจะเตือนให้ระวังว่าปัญหาความสัมพันธ์กำลังจะเข้ามาความรักความสัมพันธ์ที่นอกจากจะไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีแล้วอาจจะเจอกับปัญหาครับและปัญหาที่ว่าอาจจะทำให้คุณนั้นต้องคิดหนักว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่และมีเกณฑ์ต้องจบความสัมพันธ์ลงก็เป็นได้นะครับส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วครับช่วงนี้เหนื่อยใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะเหนื่อยใจกับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่คนของเรามีปัญหากับครอบครัวของเราหรือตัวเราเองมีปัญหากับครอบครัวของเขาก็ได้เช่นกันนะครับไพ่เก้าดาบจะพูดถึงความทุกข์ใจความไม่สบายใจปัญหานี้นะครับอาจจะยังหาทางออกไม่ได้ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมนี้ก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆตัดสินใจด้วยสติแก้ปัญหาด้วยปัญญาอย่าใช้อารมณ์ครับส่วนคนโสดยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักนะครับบางคนก็วุ่นวุ่นกับงานหรือว่าสิ่งต่างๆที่ต้องทำเลยไม่มีเวลาให้เรื่องความรักความสัมพันธ์ ครั้นพอคิดจะมีใครสักคนก็ดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้พานไม่อยากจะคิดถึงเรื่องความรักก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนโสดทั้งหลายอ้าวแล้วครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับให้ได้พบความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอ คนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ